สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากทำโปสเตอร์ออนไลน์ หรือตกแต่งภาพสวยๆนะครับ เรียกว่าน้องๆ Photoshop เลยนะครับ ผมแนะนำเป็นแอปนี้ครับ ibispaint นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยครับ ก็คือให้เราลองเข้ามาตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ขั้นแรกให้เรามาเลือกที่แกลเลอรี่ของฉัน มาเลือกที่ปุ่มบวกด้านล่างซ้าย ตั้งขนาดของภาพ ผมเลือกเป็น 1:1 ตอนนี้ที่ผมอยากจะให้ทุกคน ทำต่อทำตามเลยนะครับ จะได้ทำกันได้เป็นอย่างง่ายๆนะครับคำอธิบายเหล่านี้เรากดปิดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับมัน ขั้นตอนของเราคือเราจะทำโปสเตอร์เพื่อที่จะ เชิญชวนสมัครคนมาเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมดึงสินค้าเข้ามาใช้ในการสอนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ ผมไม่ได้ รับสมัครตัวแทนอะไรใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสินค้าที่ผมเอามาใช้ในการสอนนะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่ผมดูแลเรื่องการตลาดให้กับเขาอยู่นะครับ นั่นคือไม่ต้องซีเรียสคุณแค่ดูเป็นวิทยาทานเป็นความรู้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปทำอะไรกับเขาเองก็ดิวตรงกับเจ้าของแบรนด์เอาเองได้เลยนะครับ คราวนี้มาครับเรามาทำความเข้าใจอย่างแรกก่อนอย่างคำว่า layer ครับ ตรงนี้นะครับคือ layer layer เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงชั้นวางนะครับของรูปภาพแต่ละชั้นในแต่ละส่วนในแต่ละชิ้นที่เราจะเอามาประกอบรวมกันเป็น1ภาพนะครับ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เราจะทำความเข้าใจเรื่อง layer ไปด้วยกัน นะครับ ตามนี้นะเบื้องต้นก็คืออย่างแรกคือการเพิ่ม layer ครับให้เรากดปุ่มบวกครับ มันจะเพิ่ม layer ไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่เอา layer ให้เรากดปุ่มลบที่ถังขยะนะครับ เลือก layer นั้นๆแล้วเราก็ลบ นะครับ อันนี้คือเรื่องการเพิ่มการลบ layer นะครับ ต่อมาในการทำงานจริงใน layer แต่ละ layer เนี่ยเราจะวางภาพของเราเนี่ยลงไป ตัวอักษรที่เราจะพิมพ์ลงไปก็จะแยกกันในแต่ละชั้น layer เลือกที่รูปภาพทั้งหมดนะครับ เลือกรูปนี้ เราจะใช้รูปกล่องและรูปซองของเขามาใช้ในการตัดต่อกับรูปภาพของเรานะครับ โดยอาจที่จะหารูปคนมาเสริมเพิ่ม ซึ่งแน่นอนรูปนี้เป็นรูปที่เสร็จแล้ว เราต้องการแต่รูปกล่องกับรูปซอง โดยที่พื้นหลังเนี่ยเราไม่ต้องการ เราก็จะเอารูปนี้ไปใช้ เจาะทะลุ ข้างหลังออก โดยการไปที่ เว็บไซต์นะครับ remove.bg นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่คุณสามารถเจาะทะลุพื้นหลังได้ในไม่ถึง 1 นาที พิมพ์คำว่า remove นะครับ remove.bg กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นกดอัปโหลดรูปที่คุณต้องการแก้ไขนะครับ คือรูปนี้ ระบบมันจะเจาะให้เราเลย เอาแต่ตัวกล่องมา เห็นไหมครับ หลังจากนั้นคุณก็ดาวน์โหลดรูปนี้ไปใช้ กดที่ดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จละ เราก็มาที่อัลบั้มอีกทีนึง เพื่อที่จะ crop เอาเฉพาะส่วน ที่เราต้องการจะเอาไปใช้จริงๆ บันทึกครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คุณก็ได้รูปกล่องละ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราต้องการรูปคนใช่ไหมครับ เพราะเราจะทำเป็นรับสมัครตัวแทน เราต้องหารูปคนที่ดูน่าสนใจ นะครับ รูปคนที่น่าสนใจ แต่ดูซิมีใครบ้าง โอเค เจอละ ผมเอาเป็น อันนี้ละกัน พื้นขาวๆง่ายๆ นะครับ ก็เอารูปนี้นะครับ ผมครอบก่อน บันทึก เราก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ remove ใหม่ เลือกรูปภาพ เลือกน้องผู้ชายตะกี้ครับ โอเค กดดาวน์โหลดต่อ เรียบร้อย คราวนี้เราก็จะมี นะครับ รูปเพื่อที่จะใช้ทำ ของเราเรียบร้อยแล้วทั้งสองรูป กลับมาที่ แอป ibisPaint กันนะครับ เบื้องต้นคือ layer ที่ 1 ผมจะใส่รูปภาพไปครับ เป็น background ฉากหลังก่อน นะครับ background ฉากหลังก่อน ผมขอเลือกรูปภาพเป็นฉากสี อะไรดีนะ เอาอันนี้แล้วกันครับ เราก็ขยายมัน ครับขยายให้ใหญ่ไป นี่ก็เป็น layer ที่ 1 นะครับ พอใจแล้วกดถูกครับ ตรงนี้เขาถามรายละเอียดตรงนี้ให้เรากดยกเลิกนะครับ ไม่ต้องไปรวม ลากเขามาอยู่ล่างสุด นี่เป็น background ครับ ชั้นต่อมาครับ เรากดไปที่ layer ที่ 2 ชั้นต่อมากดที่รูปภาพครับ เราเอารูปภาพน้องผู้ชายคนตะกี้ครับ ที่เราไปใช้ remove BG มาละ วางเลย เห็นไหมครับ ก็ได้ เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็วาง ซึ่งตรงนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆ เจ้า background ที่เป็นลูกโลกข้างหลังเนี่ย มันดูจะ ขวางหูขวางตาไปนิดนึงนะครับเราสามารถพลิกกลับด้านได้ครับ นะ ดูนะครับ เห็นไหมฮะเราสลับให้ลูกโลกเข้ามาอยู่ด้านนี้ละ เราขยับ โอเคกดคำแนะนำออกไปก่อนนะครับ ทำไมเราถึงสลับเอาลูกโลกไปอยู่ข้างหลังน้องผู้ชายคนนี้ด้วยเหตุผลว่าเราต้องการ พื้นเพื่อพิมพ์คำลงไปในการแนะนำนะครับกลับมาที่ layer กันอีกทีนะครับ ถ้าเราอยากจะพลิกด้านเนี่ยกดที่ layer นั้นๆนะครับ แล้วกดพลิกซ้ายพลิกขวาตรงนี้นะครับก็จะพลิกได้นะเหมือนน้องผู้ชายนี่เหมือนกันเราจะพลิกมาอยู่อีกข้างหนึ่งก็ทำได้เห็นไหมฮะ ทำได้โอเคนะอันนี้น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับการ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับโอเคมา layer ที่3ครับเราก็จะมาเรื่องของ กล่องสินค้านะครับผมก็ยังมาที่กล้องถ่ายรูปนี้ครับเลือกที่กล่องสินค้าที่เราไป die cut ฉากหลังมาแล้ว นะครับ ปึ๊บ แล้วก็วางไปเลยนะครับ สมมติวางจบแค่นี้พอใจกดถูกครับ โอเคแล้วก็ลากมาทีละชั้น ต่อมาคือตัวอักษรครับ เราจะพิมพ์เป็น รับสมัครตัวแทนจำหน่ายถูกไหมครับแล้วก็มาที่ ปากกาตรงนี้กดเข้าไปมันจะมีคำว่าอักขระครับให้เรากดเข้าไป ตรงอักขระเนี่ยจะทำให้เราพิมพ์ตัวอักษรได้นะครับ ซึ่งในแอปนี้เนี่ยผมชอบตรงที่เขาสามารถให้เราเนี่ย ไปดาวน์โหลดฟอนต์มาเพิ่มได้อย่างนี้เราพิมพ์คำว่ารับสมัคร ตัวแทน จำหน่าย นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งแน่นอนฟอนต์อาจจะไม่ได้สวยถูกใจเราสักเท่าไหร่ นะครับ เราก็ไปกดที่รูปแบบ กดที่ฟอนต์โทษทีครับกดที่ฟอนต์แล้วเราก็เลือกฟอนต์ที่มัน มีอยู่แล้วก็ได้นะครับหรือจะไปดาวน์โหลดเพิ่มนะครับก็เลือกที่ฟอนต์กดถูกครับ มันจะมีเว็บไซต์เกี่ยวกับการดาวน์โหลดฟอนต์นะครับอย่างอันแรกเลย นะครับสมมติว่าคุณจะเอาฟอนต์ หมาจ๋าเนี่ยครับกดเข้าไป หมาจ๋าก็จะมีรูปแบบฟอนต์หน้าตาแบบนี้ คุณสามารถกดดาวน์โหลดได้เลย เมื่อเสร็จแล้วกดโอเค กดปิด ก็จะกลับมาที่เมนูตัวอย่างหมาจ๋ามาแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวอักษรของฟอนต์หมาจ๋า นะฮะ คุณก็จะสามารถวางได้ ก็แล้วแต่เราจะจัดลูกเล่นยังไงนะครับ สมมุติว่าเราเอาลักษณะตัวแทนแน่นอนงานเป็นทางการคุณก็ต้องเลือกฟอนต์ที่มันเป็นทางการนะครับ จัดระเบียบนิดนึง แต่สมมติว่ารูปคนมันดู ไอ้นี้ไปหน่อยเราก็ ย้อนกลับมาที่ layer มา ย่อคนได้ ครับ ก็มาจัดการตัวคนได้โอ้ยโทษที จะย่อก็ต้องอย่างนี้ โอเค ย่อคนได้นะครับ ดังนั้นก็คลิกถูกครับ กลับไปที่ตัวอักษรอีกทีที่รับสมัครตัวแทน พัก layer ลงมานะครับ คุณก็เลื่อนเลย เพิ่มขนาดของฟอนต์ยังไงล่ะกดเข้าที่ปากกาไปแก้ไข กดขนาดเลื่อนไปเห็นไหมครับก็เพิ่มได้ละ ย่อดูองค์ประกอบรวมด้วย นะครับ <coughs> วิธีการก็คือ ให้เราจัดวางให้สวยงามนั่นเอง นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าจะให้มันเด่นขึ้นมาผมแนะนำว่าให้เล่นเงานะครับซึ่ง แอปนี้อาจจะไม่มีเรื่องเงาให้เรา เราก็ใช้วิธีการง่ายๆครับ Copy คำ นะครับเลือกทั้งหมดคัดลอก เราจะต้องจำก่อนว่าขนาดของฟอนต์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่120ผมเพิ่มให้เป็น128นะครับ กดถูก อ้าวไม่ใช่ก่อนกดถูกต้องเลือกสีก่อน อักขระเป็นตัวสีดำนะฮะตัวสีดำ แล้วกดถูก คราวนี้กดถูกอีกทีหนึ่ง ไปที่ฟอนต์ครับ ไปที่ layer ครับแล้วเราก็เพิ่ม layer ใหม่ ไปตัว T พิมพ์อักขระใหม่ ปึ๊บ เพิ่มข้อความ พิมพ์ copy ไว้ก็มาวางเลย รับสมัครตัวแทนไปที่ขนาด128เหมือนกัน มาที่รูปแบบเลือกสี เป็นสีขาว คลิกถูกครับ หลังจากนั้นคุณก็เลื่อนฟอนต์ตัวนี้ มาวางทับเห็นไหมฮะได้ ดูดีเป็นมืออาชีพมาทันที โอเคพอใจละกดถูกครับ นะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราต้องการจะแก้ไขอะไรนะครับเราไปที่ layer นั้นๆกด move ตรงนี้ได้เลยครับ นะครับเราแล้วแต่เราจะตกแต่งเลย ครับ เพียงเราเพิ่ม layer ไปเรื่อยๆครับ Layer นี้ก็เราพิมพ์ไป ใส่ข้อความอะไรเพิ่มอีกก็ได้ หรือเราจะไปเอา รูปสวยๆมาใส่ก็ได้นะครับ อย่างเช่น รูปประมาณว่า ดวนฮอตอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเราสามารถไปหาได้จากใน นี่เลย เว็บไซต์ Freepik กดเข้าไปนะครับ คุณหาคำว่า hot นะครับ hot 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 ผมใส่เป็น hot bar แล้วกัน hot balloon นะโอเค hot balloon บอลลูนนี้ hot banner ดีกว่า hot banner โอเคครับ จะมีรูปแบบต่างๆให้เลือกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้เตรียมมา <laughs> นะครับ ผมไม่ได้เตรียมมา เราก็ใช้กันตรงเลือกกันตรงนี้เลย เราเอาอันนี้แล้วกัน ดาวน์โหลดรูปภาพ โอเค คราวนี้เราก็ไปที่ remove ครับ เอารูปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ โอเค เจาะให้มันทะลุก่อน นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดครับ ครอปเอาเฉพาะอันที่เราต้องการใช้ เราต้องการใช้อันนี้ Breaking News เราครอปเอาเฉพาะอันนี้ บันทึกครับ คราวนี้ก็กลับไปที่แอป ibisPaint ของเรานะครับ มาที่ Layer ครับ กลับไปที่ Layer ที่เราว่างอยู่ กดเพิ่มรูปภาพ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถใส่ โลโก้เท่ๆลงไปได้เป็น Breaking News โอเค ครับ ปรับนิดนึง โอเคครับ เพิ่มอีก layer ก็ได้นะครับ เป็นสนใจติดต่ออย่างเงี้ยนะครับ ได้อยู่นะ เพื่อให้มันครบถ้วน นะครับใส่เป็นเบอร์โทรเลย สมมุติว่าอันนี้ผมขออนุญาตใส่เบอร์ผมเป็นตัวอย่างนะครับ จะได้เห็นรูปเห็นร่าง โอเค มีแก้นิดนึงนะครับ มีแก้นิดนึง เอาให้อยู่บรรทัดเดียวกัน อย่างนี้จะดีกว่า โอเค ย่อลงมานิดนึง โอเคครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พอจะแล้วคิดถูก ผมกลับไปแก้ที่กล่องนิดนึงครับ เพื่อให้จัดวางให้ดู ดีเป็นระเบียบหน่อย นะครับ breaking news นี่ก็เหมือนกัน breaking news ซึ่งจริงๆ เวลาเพื่อนๆจะทำเนี่ย เลือกเองได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเป็นสัญลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเนาะ ก็ลองดูไป พอเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนต่างๆนะครับ เนี่ย สมมติว่าเสร็จเรียบร้อยตามนี้ละ ไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มละ เพื่อนก็สามารถที่จะ บันทึกได้ครับ นะฮะ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ คุณก็ได้เนื้องานละ กดย้อนไปที่แกลเลอรี่ของฉัน นะครับ จบครับ คุณก็สามารถแชร์ออกไปใช้ได้เลย จะเซฟเป็น JPEG ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เรา แชร์เป็น JPEG ไปให้เพื่อนเราได้ อันนี้อย่างผมนี่จะแชร์ไปที่ อีกไลน์หนึ่งของตัวเองครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อย แค่นี้คุณก็ได้โปสเตอร์สวยๆ เอาไว้ใช้โปรโมทงานแล้ว เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ แล้วลองทำส่งมาให้ผมดูบ้างกันนะครับ แล้วจะคอยดูผลงานของทุกคนนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ